งานเสร็จก็มานั่งลันลา เรียบร้อยแล้ว ได้เวลาทอดอารมณ์ ส้มก็แขวนแล้ว มะม่วงก็แขวนแล้ว เออ ไม่ได้แขวนมะละกอ ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว โอ้ย กล่องนี้ก็ได้ ต่ำก็ต่ำไป วันนี้มีขนมต้ม กับ ไอ้ ขนมมัน อันนี้ขอเป็นกาแฟใส่นม กาแฟดำใส่นม กว่าจะเตรียมเสร็จ กว่าจะล้านลาได้ หายร้อนแล้วมั้ง ชิมดูก่อน ก็ยังร้อนอยู่ แก้วนี้แปะ แก้วนี้ร้อนนาน ไงดีเนาะ ไม่ ความสูงมันไม่พอดีเลย ไม่เตี้ยไปก็ต่ำไป <laughs> นี่แหละ <laughs> อุปกรณ์เสริม <laughs> อา อุปกรณ์เสริม โอ้โห พอดี ระวังให้มันล้มก็พอ <laughs> โอ้ย ขาดเหลืออีก อะไรอีกเนี่ย เอา ตัดกิ่ง ไอ้กาฝากข้างบน เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย แต่เช้าเลย ลันลา ขอลันลาก่อน ขอลันลาก่อน น้องฉันหายไปหมดเลย น้องฉันหายไปหมดเลย ไม่รู้มันเอาพาไปกี่ตัว อย่าให้ฉันเจอ ฉันแค้นฝังหุ่นนะบอกให้ อืม อย่าให้ฉันได้จำ ฉันไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่หรอก ฉันโกรธแป๊บๆเดี๋ยวฉันก็หาย แต่ฉันไม่ลืม สิบปีฉันก็ไม่ลืม ตายจากฉันก็ยังไม่ลืม บอกให้ <laughs> ฉันแค้นฝังหุ่น <laughs> ฉันก็รักของฉัน เออ ปุลูไปทำบ้าน ไอ้ ไปทำรังอยู่บ้านนู้น วันก่อนก็ยังเห็นว่า น้องเขาก็ยัง มองไม่เห็นซะ โอ้ มองไม่เห็น เดี๋ยวนะ เขาน้องก็ไปทำรังตรงเสาไฟ เขาไปทำรังตรงเสาไฟ เอ้ย ไม่ใช่เสาไฟดิ ไอ้ไฟตรงมุมบ้านเขาน่ะ ตรงโน้นน่ะ ชายคาบ้านเขา ปุลู่น่ะ ไปทำ ไปทำรัง เออ ไม่นานเองนะ ไม่ถึงเดือนเลย พากันหนีไปแล้ว ไม่รู้มันตกรังหรือเปล่า ลูกปุลู่น่ะ แต่มันรังมันนิดเดียวเองนะ ไอ้สายไฟมันยื่น มันยื่นเข้ากับบ้านน่ะ เออ มันยื่นเข้ากับบ้าน มันสายไฟอยู่แค่เนี้ย แล้วมันก็ทำรังกลมๆอยู่ตรงเนี้ย เออ แล้วมันก็ฟักไข่ออกมา เมื่อก่อนก็ยังเห็นดิ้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 นอยู่เลยนะ ยังแบบพงกหัวออกจากแบบอกอ่ะ ยังไม่มีขนอ่ะ นี่หายไปแล้ว อืม ไม่รู้อีส้มเล็มไปเปล่า มาแล้วลงมาเร็ว น้ำตาล โอ้ยน้องฉันตื่นกลัวหมด โอ้ กินแล้วมันเศร้า ข้างนอกร้านรวงก็เริ่มปิดร้านกันแล้ว ขายไม่ค่อยดีด้วย อืม ซื้ออะไรก็ไม่ค่อยได้ ขายอะไรก็ไม่ค่อยดี ต้องระวังนะเนี่ย เนี่ยลูกแม็กอะ แม็กเย็บอะ แต่พอพลาสติกมันขาด ตอนเช้าเจอกะทิเน่าด้วย <laughs> กะทิเน่า จอดเลอะ จอดจักรยานปุ๊บ ไงกะทิ โอ้ยเขาก็ทักเราดีดีนะ <laughs> เขาก็ทักเราดีดีนะกะทิน่ะ ห่างๆขนมอบหน่อย แต่ก็ไม่รู้จะกินอะไรนะ แป้งน้ำตาล เออ แปลกนะ ขนม แป้งน้ำตาล เนี่ย อันนี้ยี่สิบบาทนะ โอ้โห แพงเหมือนกันนะ เนี่ย ยี่สิบบาท อืม ก็โทษไม่ได้นะ ของมันแพง ไม่รู้มันแพงตอนไหน ของมาขายนะ เขาไม่ได้มาทำโรงทาน <laughs> ซื้อได้ก็ซื้อกิน <laughs> ซื้อไม่ได้ก็อด <laughs> หายไปเลย เด็กๆหายไปเลย เป็นห่วงจังเลยนะเนี่ย ทุกทีนี่ พอล้างพื้นอะไรเสร็จนี่ปุ๊บเรามากินข้าว เขาก็จะมานั่ง เขาก็จะไม่กลัวเราเลย หายไปเลยอ่ะ มะกรูดก็แอบออกลูกเยอะอยู่เหมือนกัน ไอ้มดแดงก็เยอะแฮะ มดคันไฟอ่ะ โอ้ยยุงกัดหน้าผาก กัดตอนไหน <laughs> บางทีเหน็บแว่น เหน็บแว่นตาสามอัน สองอัน สองอัน สามอัน เหน็บคออันหนึ่ง บนหัวอันหนึ่ง สายตาอันหนึ่ง <laughs> อืม อืม ซุปเปอร์แกงก็หาย เออ ไอ้ฮือก็ไม่มา เป็นอะไร ผิดปกติอะไรเปล่า ผิดปกติอะไรเปล่า บางทีไอ้ฮือนี่มันจะ นำเลยนะ อ่า น้ำตาลมาเร็วน้ำตาล ใครมีที่ก็ตอนนี้ก็สร้างทรัพยากรของตัวเองไว้ เพราะว่าทรัพยากรอ่ะ อย่างกับต้นไม้อ่ะ มันไม่ได้วันเดียวโต ปลาไม่ใช่ว่าสองวัน สามวันโต นะนะนะ นะแต่แต่ แต่อยู่ข้างบน นนนสายไฟ ทำอะไรข้างบน หายไปแล้ว บางทีก็กระโดดขึ้นข้างบน เฮ้ย ไปกินมะม่วงกับเขาเหรอ เออ มีมะม่วงลูกหนึ่ง นะ มันยังไม่ทัน ไม่ ไม่ทันสุกเลยนะ น่ะ เพิ่งกวาดไปเมื่อกี้นี่เอง มันกินหมดแล้วอ่ะ เริ่ม เริ่มแสดงว่าเริ่ม ไอ้มะม่วงอร่อยอะ เริ่มจะหมดแล้ว เพราะว่าสองลูกสุดท้ายตรงนี้ เขาก็กินนะ วันนี้ วันนี้กวาดเม็ดแล้ว วันนี้กวาดเม็ดแล้ว <laughs> เหลือโซนที่มันอยู่หลังคา อืม อยู่โซนที่อยู่หลังคา แล้วก็อยู่ข้างล่างเนี่ย สี่ซะห้าลูกเนี่ย สี่ซะห้าลูก อร่อย กิน ได้กินขนมบ้าง กาแฟ ขนม ไอ้ มะเขือเทศ ออกช่อดอกแล้วไม่น่าติดอ่ะดูทรงแล้วอ่ะแปลก เมื่อก่อนกระถางนิดเดียวเอง ไม่รู้มันเป็นเพราะมันเป็นดินจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ ขนมต้ม ข้างในก็เป็น มะพร้าว มะพร้าวคั่วอืม เหมือนไส้ขนมไอ ไส้เหมือน ขนมเลยเนาะ ขนมสอดไส้เออไส้เหมือนขนมสอดไส้เลย ปั้นขนมสอดไส้มันเป็นแป้งแป้งแป้งข้าวเจ้าผสมโปะข้างนอกอีกทีแล้วเอาไปนึ่ง อันนี้ลวกเอาคลุกคลุกมะพร้าว ไส้ไส้รสชาติเดียวกันนะ แก้วมันเล็กไปน้อยนึง พอดีกิน ไม่ได้กินบ่อย นม นี่เว้นเว้นว่างๆหน่อย บางทีถ้ากินขนมอบก็จะไม่กินไม่ค่อยกินนม มันก็แล้วแต่จังหวะด้วย วันไหนกินอะไรเยอะ กะประมาณตัวเอง มากน้อยมากบ้างน้อยบ้างบางวัน วันนี้ช่างไม่มาแฮะ รู้สึกว่าช่วงเนี้ย น้องๆก็จะมาอาบน้ำกัน มาอาบน้ำ <laughs> เมื่อวานเห็นเห็นไอ้ซุปเปอร์แก๊งอะนกกระจอกอะ สีมันแปลกอะ สีมัน สีขนข้างๆไอ้หัวมันอะหัวมันหัวมันอย่างนี้ใช่ไหม ข้างตรงเนี้ยสีเข้มตรงเนี้ยสีเข้ม ตรงกลางอะสีอ่อน เหมือนขุนช้างเลย <laughs> มีอยู่ตัวนึง แล้วก็เห็นแวบนึงว่าอือ ใช่เลยแต่นกกระจอกเผือกนี่หายไปเลยอ่ะ ไงคะเห็นเมื่อกี้ไปโฉบใส่หัวหลังบ้าน ตาม มาลงมาลงมาสิคะมากินกล้วยเร็ว โอ้ไปเลยทักแค่นี้ เหมือนแสดงว่าแสดงว่ามีคนมากวนจริงๆแถวเนี้ย น้องเขาเลยระแวงกันหมดเลย เมื่อวานเย็นส้มมันมา ขึ้นรั้ว บอกว่าส้มรอหน่อยมันเห็นหน้าแม่มันวิ่งแนบเลย <laughs> มันไปบ้านฝั่งตรงข้าม เอาหัวไปมุดไอ้ กอ กอต้นไม้เขาอะ อืม แต่ก็ไม่วิ่ง หรือว่าเป็นเพราะว่าเราดึง ค้ำต้นไอ้มะกรูดนะ เติมข้างไว้วิจาด้วย เต็มละ เต็มถังเลย ข้าววิจาก็จะหมดละ เหลือตูดกระสอบละ กระสอบที่สอง เดี๋ยวต้องไปซื้อมาแล้ว ซื้อทีละสองกระสอบ ประมาณพันหนึ่งร้อย อืม แรกๆก็ไม่ถึงพัน หลังๆมาแล้วพันขึ้นหลักพันเลย เคยให้อะนะ ไม่ให้ก็สงสารเวลาเขามาแล้วไม่ ไม่มีกิน ย้ายกระถางล้างพื้น อืม เออ มะม่วงข้างหน้า มะม่วงต้นเปรี้ยว อยู่ข้างนอกที่มันเป็นพวงอะ เริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้ว กลัวทิ้ง กลัวทิ้ง กลัวทิ้งระเบิดใส่รถชาวบ้านเขาแล้ว บรรยากาศดี เงียบๆ ลม มีลมไม่ค่อยร้อน ชุ่มๆฉ่ำๆพื้น เป็นไงซุปเปอร์แก๊ง อ้าว หนีไปเลย ลงมาจิ ลงมาจิ เขาไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย เขาไม่ได้ว่าตัวเองเลย ถ้าตัวเองไม่ลงอะน้องเขาก็ไม่ลง ไอ้ ไอ้มะหลอดอะ งอกอะ โอ้ เอาขี้วัวถมๆหน่อย แล้วก็ มันมีขี้แกบ กาก กากมะพร้าว ไอ้หลังบ้านเป็นขี้แกบ ไอ้ตรงในกระถางอะเป็น กาบมะพร้าว ออก ข้างหน้าบ้านออกสี่ หลังบ้านก็น่าจะสี่ ห้า มันทยอยออกอะ ต้องไปดู เพราะว่าวันเนี้ย เออ ถ้ารอให้มัน จะหาดินใส่ถุงก่อน ผสมดินเอาขี้วัวเยอะๆ ขี้วัวเอามาสิบกระสอบ ตอนนี้ เหลือ แกะกระสอบที่เก้าแล้ว เวลาเอากองใส่อ่ะ ก็เอาน้ำ มันถ้ามันเป็นกองกระจุกใช่ไหม ถ้านั้นรถแต่ข้างบนอ่ะ ตรงกลางอ่ะมันแห้งอยู่ มัน มันไม่เปียก ก็เอาน้ำเจาะลงมา ให้มันเปียก ให้มันไหล ยุง สะใจจริงๆเลย ยุง <laughs> สะใจจริงๆเลย เดี๋ยวพาไปดูขี้วัว นี่ ยอดมะกรูดที่จะเอาไปฝากเขา อันนี้คือขี้วัว อันเนี้ยไอ้น่าจะเป็นขี้วัวนมเนาะ เออ นี่ กระสอบละสี่สิบบาท อันนี้ซื้อมาสิบกระสอบใส่ท้ายรถมาเลย ในรถอ่ะ อือหือ ดีนะมันไม่ค่อยเหม็นอ่ะ ถุง มีถุงสวมได้แค่สามถุงเอง โอ้โห ในรถมีแต่ฝุ่นขี้วัว นี่ แกะไปแล้ว เอเลมอนเสียบ ตอนนี้ที่แรกมันออกดอกใช่ไหม ย้ายมาจากตรงหน้าบ้าน อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร กระสอบกระสอบนี้แกะไปแล้ว กระสอบมัน ไอเนี้ยกระสอบมันทนแดดนะ เหมือนมันทนเค็มอ่ะ ไอ้ขาวๆหรือว่ากระสอบใส่อาหารวิจามาน่ะ ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ เวลาโดนแดดสักพักนึงอ่ะ เขาจะ มันจะเป็นผุยผงอ่ะ เชือกดีดี เอามาใส่ขี้เลื่อย เพราะถุงเก่ามันพัง โตแล้วนะประกาศ แต่ไม่แตกใบอ่ะ อันนี้มันหงิกๆมันยังไม่รู้ ถ้ามัน เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยโตกว่า เสียงอะไร อ๋อ มันเป็นปั๊มแน่เลย นู่น บ้านนู้น คอนโดนู้น ตึกนู้น น่าจะทาสีใหม่แล้ว อ่ะ พอท่าจะทาสีใหม่ น่าจะกลิ้งเอา โอ้โห ใช้ชีวิตเปลือง <laughs> เชือกแขวนอยู่บนเส้นได้ อันนี้ หงิกอะ แปลก ขี้วัว หมดไปกระสอบนึงละ นี่ ขึ้นละ อืม ใส่อย่างงี้ ตักไว้ อันนี้เติมหมดแล้ว พวกนี้ อันนี้ก็เติม อันนี้ก็เติมแล้ว แป๊บหนึ่ง อันนี้ เดี๋ยวให้ดูนี่ อ่า เอาไว้ตรงนี้ เห็นไหม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาห้าลูก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไม่ถนัด ไม่ถนัด อืม ไม่ถนัด ไม่ถนัด โอ้ย ห้าหกลูกเลยนะ อุ๊ย อุ๊ย ตรงนี้ ตรงนี้ลูกหนึ่ง มันไหลมา อุ๊ย อุ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ อุ้ย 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 ล้มหมดแล้ว นี่ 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 เป็นอย่างเงี้ย มันไม่ได้เลยนะ หมกไว้ก่อน โอ้ย ตายแล้ว ไอ้มัน รากมันลอย พอรากมันลอยปุ๊บ มันจะไม่ มันจะไม่ขึ้น ไม่คิดว่ามันจะขึ้นนะเนี่ย อันนี้ก็ไหล มันออกจากเม็ดแล้ว อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ นี่ อันนี้ก็มี อันนี้ก็ได้ โอ้ ต้องเอา ต้องเอาจับใส่นั่นแล้ว ข้างล่างไม่ดีเลย ข้างล่างมันเป็นไอ้ อืม อันนี้ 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 เอ้า อันนี้ใช่เหรอ เอ้ย ใช่ ใช่ โห อันนี้รากตายแล้วอะ ตายแล้ว ตายแล้ว รากมันตายอะ หมกไว้ก่อน เผื่อมันขึ้น หมกไว้ หมกไว้ มันต้องสัญชาตญาณเนาะ เออ เยอะ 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 นี่ออกไปแล้ว เอาหมกไว้ก่อน นี่ โอ้ย อันนี้ก็ราก รากมันตาย มันไม่เหมือนในหน้าบ้านเลย ไม่เหมือนหน้าบ้าน ไม่เหมือนหน้าบ้าน ไม่เป็นไร เหลืออีก ที่มีก็เหลืออีก อุ้ย อุ้ย ไม่คิดไม่ฝันนะ อันนี้มาเอามาทิ้งเฉยๆนะ นี่ เอามาทิ้งเฉยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ขี้วัว เอาขี้วัวกบอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นขี้วัวใช่ไหม แล้วเอา เอามากองแล้วทีนี้น้ำฉีด น้ำฉีดมันก็จมลงไป จมลงไปแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย ไม่คิดว่ามันจะ มันจะงอกแล้วเนี่ย นู่นชะอมขึ้นอันเดียว อันนี้น่าจะตายแล้ว น่าจะตายแล้ว ผิวแห้งแล้ว น่าจะมีได้ต้นเดียว โอ๊ยตายแล้ว ล้มเรี่ยราดเลย ไม่ได้ใส่ขวด อันนี้ต้องใส่ขวด ตรงนี้อีก พยายามเอาให้หมด ไหนพี่เขน นู่น นู่น ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว อ่ะ ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว นะ เขาไม่ได้รดน้ำแล้ว อือฮึ งามอยู่ นี่แหละ เหยาะวันละนิดวันละหน่อย แต่วันแรกอะโหมเลย อ่ะ อันนี้ อ่ะ สองฝัก สามฝัก น่าจะเด็ดพร้อมกัน นี่อีกฝักหนึ่ง โอ้ ทำไมมีรอยอ่ะ มีรอยอ่ะ อ่ะ มีรอย ไม่รู้ใครเจาะ โอ้ย ดูมะเขือ หนึ่งลูก สองลูก เอ้า งามไม่ไล่กันเลย โอ้ย งามแล้วอะ ลูกใหญ่แล้ว สามลูก สี่ลูก ห้าลูก โอ้ เออ เนี่ยต้องคอยเด็ดใบออก คอยดูใบด้วย นั่นน่ะ อันนั้นน่ะใบ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ไหนเมื่อกี้เห็น เอาห้า ห้าลูก อืม ห้าลูก ห้าลูก อย่าให้ใบมันแก่นะ อันนี้เหมือนทิ้งดอก เนี่ย เอาน้ำ เอาน้ำ เอาเป็นแบบเป็นพุ่งไม่ได้เป็นฝอยอะนะ รากลอยหมดแล้ว ไปเอาไอ้ขี้วัวมาต่อ นี่แหละ อันนี้น้ำ น้ำหมักใบไม้ โตก็โต ไม่โตก็ตายซะ <laughs> โตก็โต ไม่โตก็ตายซะ <laughs> อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก อันนี้น้ำฝน เนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยโตเลย นนออกดอกแล้ว เหมือนจะไม่ค่อยโตเลย อุ้ย ทำไมมันหลุดอ่ะ คอยเดินดู คอยเกี่ยว คอยล้างไว้ ไม่ให้มันล้ม ไปแล้ว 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 แค่นี้แหละ อวดสวนสวย อ๋อ มาละ ยังไม่ได้ให้ดูเลย นู่นเต็ม อันนี้เหลืองไปแล้ว โซนนี้เหลืองไปแล้ว แต่ร่มอะ ร่มลำไร แสงดี นะ ไอ้ ไอ้แมลงวันทองช่วงนี้เยอะแปลก ไอ้ดอกแคเพิ่งบานไปเก็บเมื่อวานไปสองดอก ไม่รู้ใครมากินยอดอะ หงิกงอมันขี้ทูนหมดเลย เอาละแค่นี้ไปจริงๆละ ตามมีตามเกิดสไตล์สวน